สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้า วันนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ เลิกงานแล้วก็แวะตลาด แวะตลาดหาซื้อกับข้าวกลับบ้านจ้ะพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ซื้ออาหารสดนะคะ จะมาซื้อ อ่า อาหารแห้ง ตรงนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถนะคะเพื่อนๆ มาดูมาเบิ่งอันนี้สถานที่จอดรถเพิ่น เขาเอิ้นอ่าอำเภอนะพี่น้อง ทางนี้เขาเรียก kommun kommun ก็บ้านเฮาก็เป็นเป็นอำเภอ ที่ว่าการอำเภอ เออ ที่ว่าการอำเภอ เมือง อันเฟนิกซนนี่จ้ะพี่น้อง เป็นร้านแขกนะคะ ไม่ใช่ร้านไทย แต่จะมีของไทยของแขกอ่าครบวงจร ประเทศอินเดียศรีลังกา เวียดนาม ไทยแลนด์สิอยู่ในร้านนี้หมดเลยนะคะ แต่แพงมากค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นเต้นบ่ได้เด้อค่ะเด้อถ้าตื่นเต้นนี่ก็โอ้ กระเป๋าแบนจ้า ซื้อของอ่าในต่างประเทศ ซื้อของในต่างแดนต้องมีสติเด้อพี่น้อง ถ้าเห็นอุ้ยอันนี้ก็ของ อันนี้ก็ของไทย ซื้อ อันนั้นก็ของไทย ซื้อ ถ้าเห็นนะ โอ้โห พี่น้องจ้าบ่มีเงินซื้อตั๋วกลับบ้านดอกจ้ะบ่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านนะจ้ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าซูเปอร์อ่าเป็นร้านเอเชียนะคะ เราต้องมีสติ นี่ก็โซนข้าวจ้ะพี่น้องข้าวข้าวอินเดียข้าวไทยข้าวศรีลังกา ข้าวเวียดนามข้าวแอฟริกา มีครบวงจรเลยพี่น้อง เจ้าสิเอาหยัง เจ้าสิกินหยัง แล้วก็เอ่อช่องแข็งเขาก็มีทุกอย่างนะ แต่ช่องแข็งมาดามบ่ได้ไปถ่ายจ้ะ คนหลายพี่น้อง ฝรั่งเต็มเลย นี่เขามา นี่ก็มาเจอข้าวพิเศษของไทย อืม ข้าวหอมชนิดพิเศษ นี่ตาช้างเห็นช้างนี่จ้ะ ข้าวไทยอาหารไทย มีครบทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ซอสซีอิ๊วเอ่อแม้กระทั่งใบอิหยังน้ำน้ำใบย่านาง เป็นกระป๋องจ้ะพี่น้อง น้ำใบย่านางเป็นกระป๋องก็มีจ้ะก็บ่แน่ใจเนาะมาดามก็บ่ค่อยซื้อกินปานใดดอกเพราะเพราะว่ามาดามไม่แน่ใจมันเป็นใบย่านางหรือว่าใบเตยบ่จักอาจสิผสมประสีกันเนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยไว้ใจปานใดดอกเอ่อเครื่องกระป๋องพี่น้องบ่ค่อยซื้อกินปานใดดอกจ้ะ มีซอสพริกซอสหยังมีขายคุอย่างค่ะพี่น้อง ครบวงจรนะคะ ทั้งเอเชียจะมาอยู่ร้านนี้เบิดเลย แม้กระทั่งพวกญี่ปุ่นเกาหลีมีหมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเขาก็มีหลากหลายนะคะ หลากหลายค่ะ ลูกค้าเขามาดามก็ย่างเบิ่งของ ของที่จะต้องซื้อวันนี้ก็มีหยัง วุ้นเส้น อยากกินยำวุ้นเส้นพี่น้อง มาหาซื้อวุ้นเส้น แล้วก็เส้นขนมจีน แพงคักพี่น้องเอ้ย แพง สี่ร้อยกรัม สี่ร้อยกรัมก็ตก สามสิบห้าโครน สามสิบห้าโครนก็ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้าพี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบห้า บ่แน่ใจเด้อว่าไล่ถูกบ่ เพราะว่า หนึ่ง หนึ่งบาทก็เท่ากับห้าโครนของเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆ นั่นละบวกลบคูณหาร สามสิบห้าโครน ข้อยก็ไล่เบิ่ง ยี่สิบ อืม ประมาณ ประมาณร้อยกว่าเนาะ ร้อยเกือบสองร้อยแล้วพี่น้อง ถ่ายข้างในมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นี่ก็เป็นโซนขนมนะคะ นี่จ้ะขนม สิมีพวกขนม พวกขนมแขกอะพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยนะคะ มาดามบ่ค่อยซื้อกินดอกพี่น้อง มันหวานแฮง หวานจนขนลุกขนพอง หวานกว่าน้ำผึ้งบ้านเฮาเด้อพี่น้อง มิ่มน่ะบ้านเฮาที่ว่ามิ่ม เอิ้นมิ่มน่ะ ขนมบ้านเพิ่นนี่หวานคักกว่านั้นจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะมาดามก็เก็บภาพบรรยากาศในร้านแขกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะว่าในร้านเพิ่นมีอีหยังแหน่ มีทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างเลยค่ะ เจ้าสิเอาอีหยังของอ่ามาม่าไทย มาม่าเกาหลี มาม่าเวียดนาม มาม่าอินเดีย มีหมดจ้ะ เออพี่น้อง มื้อนั้นข้อยซื้อมาม่าผิด ข้อยซื้อมาม่าอันอินเดียไป พี่น้องกินแขกแหม มาม่ากลิ่นเครื่องเทศพี่น้องเอ้ยกินบ่ได้เลย เส้นมันก็มีจ้ะพี่น้องไม่ต้องคือตอนแรกมาดามว่าเออ